ขี้วัวตกตะกอนนะครับ ให้ตกตะกอนลงไปข้างล่างก่อนนะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้ทำให้ดูสดๆเลยนะครับ ทุกขั้นตอนเลยนะครับไม่มีการลัดขั้นตอนเลยนะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สวัสดีครับเกษตรพาเพลินโดยหลังพาเพลินครับ วันนี้นะครับก็จะ พา ทุกๆคนเลยนะครับ นะครับผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ มาดูนะครับวิธีการ เพาะนะครับเพาะแหนแดงนะครับผม แบบเป็น step นะครับ step เป็น step เลยนะครับ step by step เลยเนาะ มาดูกันเลยนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ มาดูส่วนผสมนะครับแล้วก็อุปกรณ์วันนี้นะครับ ก็จะแนะนำนะครับ หนึ่งนะครับก็จะเป็น กระบะใส่ปูนนะครับ หรือจะเป็นกะละมังก็ได้นะฮะตรงนั้นเห็นไหม ผมก็จะมีกะละมังนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับ ก็จะมีนี่นะฮะกระบะปูนหรือไม่งั้นก็เป็น กะละมังก็ได้นะครับหรือจะเป็นตรงนั้นนะครับ ผมก็เลี้ยงได้นะครับเลี้ยงได้หมดเลยนะครับสำหรับแหนแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีนะครับ ก็ จะมีกระบะนะฮะวันนี้ก็จะทำให้ดูนะครับก็จะมีกระบะนะครับกระบะปูนนะครับหนึ่งกระบะนะครับแล้วก็ จะมีดินนะครับอันนี้ดินนะครับแล้วก็ นี่ดินนะครับ ดินจริงๆหนึ่งส่วนหรือสองส่วนก็ได้นะครับ อันนี้ผม จะลงสักสองคุนะครับของคุถังนะครับก็คือสองส่วนเนาะ แล้วก็ตามด้วยอันนี้ขี้วัวแห้งนะครับ ขี้วัวแห้งนะครับแต่ว่าอันนี้ตักมาครับจะมีเศษ เศษเศษฟางด้วยนะครับ เดี๋ยวเวลาเทลงแล้วเราก็จะตัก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 ตัวเศษฟางออกนะครับผมให้มันสะอาดเนาะ โอเคนะครับจริงๆบางคนขี้วัวจะสวยกว่านี้นะฮะอันนี้ผมก็จะทำให้ดูก่อนนะครับ ถัดจากนั้นนะครับ อ่าแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ ต้นพันธุ์เรานะครับต้นพันธุ์ก็คือ พันธุ์แหนแดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้แหนแดงนะครับที่เลี้ยงไว้นะครับอันนี้ในบ่อน้ำเขียวนะครับ อันนี้อีกบ่อหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบ่อปลาดุกนะครับ อยู่ข้างล่างนี่เป็นปลาดุกนะครับก็จะเอาตรงนี้แหละครับเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เป็นสายพันธุ์นะครับที่เราจะเอามาลงทดสอบให้ ผู้ชมทุกท่านนะครับได้ดูกันนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวตามเลยนะครับติดตามมาเลย ครับระหว่างการรอนะครับ รอให้น้ำนะครับนี่ที่ผมเปิดเนี่ยให้เต็มเนี่ยนะฮะให้ใกล้ๆเกือบเต็มไอ้ตัวกระบะฮะเดี๋ยวพามาดูนะครับอันนี้เป็นบ่อ ปลาหมอนะครับ แต่ก่อนนี้ผมเอาแหนแดงจนเต็มนะฮะเต็มตอนนี้เหลือนิดเดียวนะฮะ ปลาหมอก็น่าจะกินไปจนหมดแล้วมั้งนะครับ เดี๋ยวจะได้เอาลงมาอีกนะครับเนี่ยตรงนั้นก็มีบ่อนะครับบ่อแหนแดงผมมีเยอะนะครับ ใช้ต้นก็ใช้โอ่งใหญ่นี่นะฮะตัดครึ่งนะครับโอ่ง โอ่งแดงเรานี่แหละ โอเค น้ำเราใกล้จะเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาทำต่อนะครับผม โอเคครับ น้ำเราก็พอแล้วนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เกือบเต็มกระเกือบเต็มกระบะนะครับทีนี้วิธีทำนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ใส่ดินลงไปก่อนนะครับสองคุถังนะครับ อันนี้มีคุถังแรกนะครับเดี๋ยวไปเอามาอีกคุหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เทลงไปเลยครับ ว้า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอเคครับมาอีกคุหนึ่งครับอ่าเทก่อน นี่ ครับ ได้ดินลงไปแล้วนะครับ ถัดจากนั้นนะครับตามด้วย นี่ครับง่ายๆเลยนะครับ ขี้วัวนะครับขี้วัวก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวมาตัดเอานะ เดี๋ยวเรามาคนนะฮะคนให้มันลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคนก่อนเนาะ เดี๋ยวคนให้ ขี้วัวตกตะกอนนะครับ ให้ตกตะกอนลงไปข้างล่างก่อนนะครับ อันนี้เป็นการ ทดลองนะครับจากหลังที่จากดูใน ยูทูบ นะครับ ว่าใช้ขี้วัวนะครับ ก่อนหน้านั้นผมไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ก็คือทำให้ดูเลยนะครับ จะได้เห็น ด้วยกันเลยว่า ทำแบบนี้ ข้อดีเป็นยังไงนะครับ ขี้วัวแห้งนะครับ เดี๋ยวเราจะตักเศษออกนะครับ ให้เขาไปผสมกับดินก่อน จริงแล้วในน้ำก็จะมีวิตามินเยอะนะครับ สำหรับ แหนแดงเรานะครับ ตัวนี้ปลอดสารนะครับ จะไม่มี สารพิษเลยนะครับไม่ได้ลงปุ๋ยนะครับอันนี้เป็น ขี้วัวนะครับขี้วัวแห้งนะครับ เนี่ยเขาจะมีเศษแบบนี้ครับบางคนก็ขี้วัวบาง ที่ก็จะ ไม่มี จะมีแต่แกลบนะ <laughs> อันนี้นะครับขี้วัวมาจากนานะครับ เอามาจากคอกที่นานะครับที่เลี้ยงวัวนะครับ ก็จะมี เศษฟางด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะตักออกนะครับ ตอนนี้ก็ คนๆให้ตกตะกอนลงไปก่อนข้างล่างนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ น้ำจะขาวๆหน่อย เป็นฟองเลยนะครับ โอเคครับถัดจากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาตักเศษออกก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวตักเศษที่มันเป็น ของ เศษฟางนะฮะออกก่อนนะฮะแล้วก็เป็นน้ำ ใสๆอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราไปใส่ต้นไม้นะครับ ได้ประโยชน์สองต่อ นี่ก็ตักไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าไอ้ เศษจะ สกปรกนะครับเศษฟางเศษอะไรให้หมดนะครับ นี่ครับน้ำเริ่ม แล้วก็ตักฟองออกด้วยฮะเริ่มใสแล้วครับ นี่เดี๋ยวเราจะใกล้จะได้เอาแหนแดงลงแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับก็จะประมาณนี้ฮะเริ่มสะอาดแล้วนะครับหลังจากผมตัก เศษขี้ อ่าเศษฟางเศษอะไรเงี้ยฮะ เศษ ตะกอนตะไคร่ออกนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็พร้อมที่จะเอา พันธุ์นะครับ แหนแดงเรามาลงนะครับ เป็นฟองเลยนะฮะนี่ฟองเลย โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะเอาจากไหนนะ นี่แหละครับ จะเอาจากบ่อนี้แล้วกันนะบ่อที่มี ปลาดุกเนี่ยฮะ บ่อนี้มีปลาดุกนะฮะ นี่ฮะบ่อนี้มีปลาดุกนะครับ ปลาดุกเต็มเลยนะครับ ตักสดๆให้ดูเลยครับ จะไปเพาะนะครับ เอาไปลงเลยครับ ก็น่าจะประมาณสัก ลงประมาณครึ่งโลนะครับ นี่ฮะ ก็ไม่ยากครับ ก็ประมาณนี้นะครับอีกรอบนึงนะครับ ประมาณสองตักนะครับ โดยประมาณ นี่ครับ อันนี้บ่อปลาดุกนะครับ ที่เลี้ยงไว้รับประทานนะฮะก็จะมีแหนแดงข้างบน เป็นเพาะเป็นเอามาทำพันธุ์เลยครับวันนี้ นี่ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้ทำให้ดูสดๆเลยนะครับ ทุกขั้นตอนเลยนะครับไม่มีการลัดขั้นตอนเลยนะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีกประมาณสัก สองสามวันหรือห้าวันเนี่ยเดี๋ยวผมมาถ่าย ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการเจริญเติบโตของแหนแดง นะครับในการทำสูตรนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็คงเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าแหนแดงที่ผมทำสูตรนี้นะครับ ได้ผลขนาดไหนนะครับถ้าได้ผลดีนะครับก็เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ อีกประมาณ สองสาม วันนะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยครับ วันนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ทำง่ายๆครับสวัสดีครับ เป็นเงินนะครับนี่ โลละหลายร้อยนะฮะ ขั้นต่ำก็ห้าสิบบาทนะครับ ไปแล้วครับแล้วก็เป็นอาหารของ สัตว์น้ำนะครับแล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้นะครับผมหอยเชอรี่นะครับ แหนแดงเราไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ